แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มา
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคสเซงแงนะครับ ก็มี FC นะครับนี่คนนี้พี่น้อยเห็นไหม ทำคลิปดูดน้ำมันออกจากรถ
จากถังมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยค่ะ
นะเขาบอกว่านะครับ อยากรู้ว่าทำเอาน้ำมันเนี่ยออกมาทำยังไงนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ
แล้วเขาจะเอาออกมาทำไม
เขาดูคลิปที่ว่าเอาโฟมอะละลายกับน้ำมันเบนซินไปอุดหลังคา
เออ
ทีนี้เอาน้ำมันออกจากถังคงไม่ได้แหละนะครับ ขอวิธีออกมา จัดให้อย่างน้อยต้องมีสายยางนะครับ สายยางใส่ปากดูดออกได้ไหม
ใช้ปากเป่า
ใช้ปากเป่าเอาไหนเป่ายังไงพี่โด่งอ่ะเป่าให้ดูหน่อย ไหนแล้วก็รถมีน้ำมันบ้างก็ไม่รู้ เป่าที่ถังเลยเหรอ เป่า
อ้าว
ออกไปแล้ว
ฮะ
นี่ออกแล้ว
ต้องอุดไหมอันนู้นต้องอุดไหม
ไม่ต้องครับ
อ่ะไม่ต้องเอาใหม่เอาใหม่นะครับ
ปกติ
ก็อันนี้เป็น เทคนิคเป่าถังนะขออีกรอบนึง นะครับอันนี้คือเป่าถังแล้วนะ
ครับ
ขอดูช้าๆหน่อยพี่นุ้ยมองไม่ทันพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆเรามาทำข้างนี้ เห็นไหมชัด นะครับใส่เข้าไปอย่างงี้นะครับ ก็จับอันนี้แหละ แต่ให้ต่ำกว่านะ
ต่ำกว่าครับ
ช่างโดงเป่า เป่าที่ถังนะครับเนี่ยดูหลายโก้กเลยพี่นุ้ย นะอ่ะขอใหม่นะครับ อันนี้นะครับ
<laughs> ขอใหม่
มันมีหลายวิธีไงพี่นุ้ย
วิธีครับ
อันนี้ไม่ต้องเป่ากลัวจะเหม็นนะครับกลัวจะเหม็นกลัวจะ กลิ่นจะเข้าคอนะครับ
แล้วจะทำยังไงไม่เป่าอ่ะ
ไม่เป่าก็ง่ายๆเลยอ่ะพี่โดงเจาะรูนะครับ
เจาะรูอย่างนี้ครับ
เจาะรู
สอดสายยางเข้าไปอย่างนี้
แล้วก็เอาสายยางนะอย่างจำเป็นเลยก็ต้องหาสายยางเนี่ยถ้าไม่มีสายยางก็ผ้าชุบน้ำยัดเข้าไปนะครับแล้วก็บีบใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ ปั่นเข้าไป เอาไงออกนะครับนี่ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
แล้วเราก็บีบขวด
บีบไว้
บีบไว้ก่อน
บีบให้ทำให้ขวดแฟบแหละ
แล้วก็จุ่ม
จุ่มให้ถึงน้ำมันนะครับ
แล้วก็ค่อยๆเอา
นี่แค่นี้เอง
เหมือนกับค่อยๆดันมัน
ทำให้มันป่องแหละ เนี่ยเห็นไหมน้ำมันออกแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ
เราน้ำมันหมดแล้ว
อันนี้น้ำมันน่าจะหมดรถแล้วน้ำมันน่าจะหมดในรถนะครับ ไม่เป็นไรนะเอาอันนี้ใส่กลับเข้าไปที่เดิมได้นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละความรู้ดีๆนะครับก็เอามาฝากFC นะครับหรือคนดูทั่วไปแหละใครดูก็ได้ประโยชน์แหละนะอันนี้นะครับยังไงก็ฝากไปกดติดตามช่างโด่งด้วยช่องอะไร
ช่างโด่ง DIY ครับ
ยังทำอยู่นะ
ทำอยู่ครับ
ช่องยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
ช่องยังอยู่แต่ไม่มีคลิป
ยังอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับบอกว่าจะทำใส่เข้าไปเรื่อยๆชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด
นี้
Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ